วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พลตำรวจตรีสุวัสดิ์แสงนุ่ม รองผบชก กล่าวถึงกรณีจับกุมตัวนางสาวปิณฑิราการิวัลย์ หรือดาวพี่สาวภรรยาของนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มค่ะ ตามหมายจับศาลอาญาข้อหาร่วมกันฟอกเงินและสมคบตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อฟอกเงิน ในคดีโกงเงิน สามสิบเก้า ล้านบาทของนางสาวจตุพรอุบลเลิศ หรือเจ๊อ้อย ว่าจากการสอบปากคำนางสาวปิณฑิราเจ้าตัวยังให้การที่ไม่เป็นประโยชน์ และยังคงให้การปฏิเสธ ซึ่งในวันนี้ยังคงมีการสอบปากคำเพิ่มเติม เพื่อรวบรวมถ้อยคำให้ครบถ้วนค่ะ ซึ่งคาดว่าจะมีการฝากขังตัวนางสาวปิณฑิราในช่วงบ่ายของวันนี้ ที่ศาลอาญารัชดา เพราะช่วงเช้าจะขอดูความเรียบร้อยในเรื่องของเอกสารและพยานต่างๆ รวมถึงการสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะส่วนนายเล็กอดีตคนขับรถของทนายตั้ม ขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาหลักฐานต่างๆ ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ และมีพยานหลักฐานหลายส่วนที่จะต้องนำมาพิจารณาอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN